5 วิธีแก้ไขสำหรับคนนอนหลับยากหรือคนนอนไม่หลับ สวัสดีค่ะ ออยลี่นะคะ เป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องการนอนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีเวลานอนเยอะ แต่ว่านอนหลับไม่ได้คุณภาพ อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ ส่วนสำหรับใครที่นอนไม่หลับแล้วก็ยิ่งนอนน้อยด้วย อันนี้ก็น่ากลัวหนักเข้าไปใหญ่กันเลยค่ะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าการนอนหลับเนี่ยมันมีหลายระดับด้วยกัน ต้องบอกก่อนว่าการหลับลึกเนี่ยเป็นการหลับที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าการหลับลึกเนี่ยจะทำให้โกรทฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยหลั่งสารออกมาเพื่อทำการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น และมันจะมีวิธีไหนล่ะที่ทำให้คนนอนหลับยาก หรือคนนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยหลับได้ดี ออยมี 5 ข้อต้องห้ามเลยนะคะสำหรับคนนอนหลับยากมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นออยต้องขอให้ทุกคนกด subscribe หรือกดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และคอมเมนต์ให้ออยด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือห้ามออกกำลังกายหนักๆนะคะ ในตอนก่อนนอน เพราะว่าการออกกำลังกายหนักเนี่ยมันจะทำให้อะดรีนาลีนในร่างกายหลั่ง และทำให้เราเนี่ยมีการตื่นตัวเป็นอย่างมาก ข้อที่ 2 เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องนอนแล้วเนี่ยห้ามทานอาหารนะคะ มื้อหนักๆมื้อใหญ่ๆเนี่ยในเวลาก่อนนอนสัก 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาจะทำการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็มีการเผาผลาญในร่างกายเต็มที่ในขณะนั้นนะคะ เราจะนอนไม่หลับเลย ข้อที่ 3 ห้ามทานอาหารเผ็ดๆนะคะ ก่อนนอนเพราะว่าอาหารเผ็ดเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยร้อนวูบวาบได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบทานอาหารเผ็ดเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงในเวลามื้อเย็นนิดนึงนะคะ ข้อที่ 4 ข้อนี้เนี่ยต้องห้ามเลยนะคะ ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ หรือว่าโกโก้ร้อนนะคะ ช็อกโกแลตร้อนพวกนี้นะคะ มีคาเฟอีนผสมอยู่ด้วย โดยเฉพาะชาร้อนๆเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ามันทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัวแล้วก็นอนหลับได้ยากมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ บอกก่อนเลยว่าก่อนนอนเนี่ยห้ามดูหนังตื่นเต้นแอคชั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือหนังผีทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายมันตื่นตัวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก่อนจะนอนเนี่ยควรจะทำร่างกายให้สงบผ่อนคลายนะคะ ห้ามฟุ้งซ่าน ถ้าคิดเรื่องงานเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาจดเอาไว้นะคะ จดจดจดเอาไว้แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นแล้วก็ค่อยทำกันต่อ เพราะฉะนั้นก่อนนอนสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือทำจิตใจให้สบายทำสมาธินะคะ สวดมนต์ก็ดีนะคะ ก่อนนอนฟังเพลงสบายๆ ลองดูนะคะเพื่อนๆ 5 เคล็ดลับ วิธีแก้ไขหรือข้อต้องห้ามสำหรับคนที่นอนหลับยาก ยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะ ถ้ามีใครสงสัยคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างแล้วออยจะมาตอบคอมเมนต์ในภายหลังค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ